ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ
ครับ ก็ขอสวัสดีเอฟ ซี ทุกๆท่าน
อยู่กับ
ทุกๆคณะทุกชมรมครับ
พี่ทัศน์
แล้วก็สวัสดีพี่ขุมทรัพย์พญานาคที่มา
วันนี้ต้องถือ
ถ่ายทำในวันนี้
ต้องถือไม้ถือปืน
ก็ ถือไม้พอพอดี ทางชายแดนก็กำลังระอุอยู่ก็เลยถือไม้เตรียมไว้ก่อน ก็จริงๆพี่กำลังลงข่าวเมื่อกี้
เตรียมเผา
ครับ ลงข่าวมาเมื่อกี้ก็ ก็ชายแดนก็กำลังไม่ค่อยดีครับช่วงนี้
ให้กำลังใจนะทุกคนให้กำลังใจพี่ๆหานๆนะครับ
ครับก็ให้กำลังใจพี่ทหารที่อยู่ตะเข็บชายแดน ถ้ากำลังไม่พอก็เรียกร้องได้
แจกของดีหลวงปู่สวงไปแจก
<laughs> ครับ
นะครับ
ครับก็ฝันอย่างนี้เมื่อคืน
อ่ะ ครับผม
เมื่อคืนฝันว่าหลวงปู่ให้ขุมทรัพย์พญานาค ใส่เสื้อสีฟ้า แล้วก็จะมีจุกๆและตวัดไปทางซ้ายนิดนึง แล้วก็
จุกๆผมนะ
ครับ แล้วก็ยัด ไอ้ใส่เสื้อใส่ข้างในกางเกง
อย่างไร
ก็เหมือนจริงๆครับ มาในความฝัน
เห็น เห็นแบบนี้เลย
จริงๆเห็นแบบนี้
เห็นฟันนี่เลย
ครับ
ชัดขยับมัน
แต่ก็น่าจะหล่อกว่านี้นะเมื่อคืนนี้
แม่นบอก
ครับ อันนี้เปลี่ยนร่าง
อันนี้ยังไม่ได้
ครับ
ยังไม่ได้บีบ
อันนี้ก็โอเคถูกพี่ คือจะมีจุกอยู่ตรงนี้ หลวงปู่บอกว่า โอ้ยเนี่ยถอดรูป พี่เอานี่คลิโคนนี่ก็คือใส่เสื้อแบบนี้ เสื้อสีฟ้า ผมไม่รู้ว่าพี่ขุมทรัพย์พญานาคมาวันนี้
ครับ
ใส่เสื้อแบบนี้หลวงปู่ให้ใส่เสื้อแบบนี้ แล้วก็มา ถวายฟืนก่อไฟ แต่ท่อนที่ผมให้พี่ถวายฟืนก็คือท่อนใหญ่
ท่อนใหญ่
ครับ
อืม
ท่อนใหญ่ให้ถวายทางทิศเหนือ ก็เลยเตรียมไว้ให้พี่ แต่นี่ผมก็ถือป้องกันตัว
กลัว
กลัว
ที่ผ่านอะไรนะกลัวอันนั้น
<laughs> ก็เคยฟันเห็นขุมทรัพย์พญานาคทีไรก็จะได้ดีทุกที
เลข
ครับ ทั้งตัวเลขทั้งธุรกิจหน้าที่การงานที่พี่เคยทำมา
ครับผม
อย่างเหมือน นักข่าวดีเด่น คนถอดรูปก็คือหลวงปู่ว่าคนมนุษย์ถอดรูปก็คือคนถ่ายรูป ครับ ก็ได้รับโล่เกียรติคุณเกียรติยศ
ครับ สื่อมวลชนดีเด่นแห่งประเทศไทยนะครับเคยได้รับแล้ว
ดีเด่นสื่อมวลชน ครับ ก็คือในความฝัน แล้วก็เลขก็เคยออก ถ้าฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคส่วนมากจะมาห้าหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดสี่
ไม่ใช่หนึ่งสี่หรอ
หนึ่งเจ็ดสี่ก็หนึ่งสี่เหมือนกันพี่
อ๋อปีพศที่พันสองห้าหนึ่งสี่
ครับ ครับ
นี่
สองห้าหนึ่งสี่เท่ากับอายุห้าสิบสี่ปี
ครับห้าสิบสี่ห้าสิบเออห้าสิบสี่
ครับ ครับ ก็ย่างห้าสิบสี่ปี
โอ้ สวย
ครับ ก็เหมือนเมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี มาจาก พระแก้วหรือมาจากไหนนี่แหละ ก็ฝันว่าผม
ฝันเห็นพิทัศน์
ไม่สบาย
ฝันเห็นพิทัศน์อีกคนหนึ่งทำไม
ครับ ไม่สบายนอนอยู่ในแคร่แล้วก็เอาผ้าขาวมาห่มเฉพาะตรงนี้ แต่ถ้าปิดทั้งหมดนี่คงไม่ไหว <laughs> ก็เพราะปิดตรงนี้ก็เลยอายุผมก็ประมาณห้าสิบสอง ปีสิบหก สองห้าหนึ่ง อันนี้ก็
อันเดียว
ในความฝัน
ความฝันเดี๋ยวขออนุญาตถวายฟื้นหลวงปู่ก่อนเนาะ
ครับ ครับ อันนี้ก็ให้พี่ยืนทางนี้
เดี๋ยวขออนุญาต
พี่อันเล็กไม่ให้ไม่ให้ เอาอันใหญ่ครับ
ไม่ให้บ่
เพราะหลวงปู่บอกว่าอันใหญ่
อ้าวทุกคนอันใหญ่กันใหญ่นะครับโอ้หนักกันเด้อ
ครับ
สาธุ เดี๋ยวขออนุญาตหลวงปู่เด้อยืนทางนี้บ่
ครับ ยืนทางทิศเหนือพี่ ตั้งนะโมสามจบ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
โพธิสัตโตมหาคุโนมิหิสิโกมหาลาโภอาหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตรัง
พุทธัง
สิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพิสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาปันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ
สามตัวตรงๆครับผม
สาธุสาธุเหล่าเอ้ยคนเจ้าบานมาถวายอ๋อเบิกโชคเบิกเลียบเบิกหน้าที่การงานการค้าการขายธุรกิจ ถอดรูปก่อยกด
สาธุ
ดีเด่นรางวัลที่ดึงก่อยกดฟาร์มเจียฟาร์มเจริญเตาตราก่อยยอดวิวเจริญเจริญเด้อเหล่าเด้อบานหมดถวายออกอ่อยพลือ หรือบือลือซาพลือเด็กเกอะเพลิงดัดอ่อยละเอา
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรหลวงปู่ไล่ไปหมดเด้อสาธุมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ครับ อันนี้คือคือการถวายฟืนก่อไฟก็เหมือนหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจันไร
จริงมั้งท่าน
ครับ
เดี๋ยวเราคนละข้างก็ได้ <laughs> ห่างกันไว้
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอาวุธแล้ว
ครับ
ครับ ยกธงขาวก็ใส่ฟืนก่อไฟให้ปู่
คือความฝันนี้เป็นเมื่อคืนนี้
ครับเมื่อคืนนี้
แล้วทิศฟันก็ไม่คิดว่าจะได้มาด้วยวันนี้นะว่าจะมาตามพรุ่งนี้แต่ว่า
ครับ ก็
อยู่ๆก็มา
ปกติการที่พี่เข้ามาถ่ายทำก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าก่อน ผมก็ไม่รู้มาแบบน็อกเอาท์
เมื่อกี้นี้ก็มาแบบน้องเอาเหมือนกันมาจากวัดมารวยก็เตลิดมานี่เลย
ครับ ครับ
<coughs> ครับ
อันนี้จะเป็นไม้มงคล ไม้มงคลทำไมต้องบอกว่าไม้มงคล จะเป็นต้นลำดวนที่หลวงปู่เอาทำเป็นกระดูกว่าวพอดีผมสั่งเข้ามาเขาตัดเฉพาะต้นลำดวนมา
โอ้
ถึงหลวงปู่ถึงให้พี่ถวายฟืนก่อไฟเป็นต้นลำดวน ต้นลำดวนจะเป็นดอกไม้หอม อย่างเหมือนเรา
หรือ
ไอใส่ดอกไม้ต้นลำดวนคนแก่ก็จะใส่หูเดินไปคนนั้นก็ดมว่าหอมต้นนี้ก็หอมก็คือการชื่นชมคนนิยมชมชอบก็คือคนดูเยอะ
ครับ คนชมชอบ
ครับ คนติดตามเยอะ
ลำดวน
นั่นแหละ
เป็นไม้มงคล
หลวงปู่บอกว่า ให้คนถอดรูปออยมือนึถอดรูป อยู่ออกหมดถวายแล้วเอาถวายทางจึงเด้อแบมุกตตะโบงผมก็ทำตามแล้ว อันนี้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ขอหลวงปู่ เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน เปิดวันที่ สิบหก นี้ด้วย ถ้าผิดถูกยังไงก็ขอให้เป็นแนวทางเนาะเราคิดว่าเป็นแนวทางอย่าคิดเป็น <laughs> ทำไมเลขคุณทัศน์ไม่ถูกผิดถูก ผมก็ยังไม่รู้ว่าออกตัวไหนความฝันยังไงก็เล่าอย่างนั้น หลวงปู่ให้ทำยังไงผมก็ต้องทำอย่างนั้น อันนี้เปิดแสงสว่างแล้วพอไฟติดแล้วก็คือขอโชคขอลาภเกิดหน้าที่การงานการค้าการขาย
หรือหลวงปู่จะมาเน้นตัวนี้หรือเปล่า ให้จุดไฟคือเน้น
การ
ศาลา
สร้างหลังคา
สร้างหลังคาให้หลวงปู่
ครับ
แต่ตัวนี้ก็คือที่มี เอฟ ซี จองไว้แล้วก็คือสามต้นนะครับ แต่ว่ายังไม่คือยังไม่โอนมานะ
ครับ คือยังไม่พอยังไม่พอ
รอรอเอฟ ซี พร้อมก่อนนะ
ครับ
พร้อมอะไรเนี่ย เอฟ ซี จะเอามาให้นะครับ
ครับ
แอดจะเอามาให้แล้วมาเขียน เขียนชื่อในแผ่นทองมาให้พี่ทัศน์แล้วก็จะได้วางไว้ในเสาศิลาหลวงปู่นะครับ
ครับ ครับ
เอฟ ซี สบายใจได้นะครับรอรอ เอฟ ซี พร้อมก่อนเราก็พอ เอฟ ซี บอกว่ายังไม่พร้อมพี่พันธ์เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจองแล้วนะครับ
ครับเอฟซี ยังไม่พร้อมช่างก็ยังไม่พร้อม
ช่างยังไม่พร้อม
ครับ ก็คือตามที่ผมคิดดูก็ภายในเข้าพรรษา
ครับ
จะไม่เกินออกพรรษาก็ประมาณนี้แหละตามที่หลวงปู่บอก
ประมาณออกพรรษาหรืออาจจะไม่เกินออกพรรษา
ครับ แต่สำหรับเทียนที่ เอฟ ซี ได้ถวายปู่ผมก็เอามาจุดทุกวันให้แบบนี้
ครับผม
หนึ่งเล่ม ถวายสองผมก็จุดหมดต่อหมดต่อหมดต่อจนออกพรรษา
อันนี้ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เริ่มหมดแล้วพี่ก็ตอนเย็นผมก็ต่ออีกหนึ่งเล่ม
ใกล้จะหมด ครับ
ครับก็จะมีต่อไปเรื่อยๆจนหมดที่เขาถวาย ก็ไม่ได้เอาไปขายที่ไหนหรอกขายให้หลวงปู่อย่างเดียวขอโชคขอลาภกับท่านครับ
จุดให้หลวงปู่
ขายถ้าไม่ขายให้หลวงปู่หลวงปู่จะไม่บอกโชคลาภ
ครับใช่ใช่ถูก
ครับอันนี้ เดี๋ยวตัวเลขช้าไป
อ่ะเดี๋ยวเรามาโชว์หน้าที่ เอฟ ซี จะได้ดูชัดๆตัวเลขนะครับอ่ะพี่ทัศน์โชว์เลยครับ ใกล้ตรงนี้หาอะไรกล้องเดี๋ยวดึงมาให้ อ่ะ
เดี๋ยว เราตอนแรกก่อนเนาะพี่
ครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าเราเอาตัวเลขเขามาแอบอ้างดิอันนี้ก็คือต่อหน้าหลวงปู่สาธุหลวงปู่ที่ลูกฝันครั้งแรก ที่ว่าหลวงปู่ให้กวาดถนนเข้ามา
ครับ
แล้วหลวงปู่ก็ให้หยุดตรงทางโค้งตรงนั้นกระแวะกระวะตรงนั้น ผมก็เลยหยุดผมก็จับตัวเลขจุดหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเลขถนน แล้วก็ไก่ตรงรอบนี้จะไม่เห็นแล้วก็เดินมาหลวงปู่ให้ก่อไฟก่อไฟเสร็จให้ขึ้นบนกระท่อม
ครับ
แล้วก็ให้เอา ไม้ปัดขนไก่ขึ้นไปบนกระท่อมไปปัดว่าวให้หลวงปู่หน่อย แต่ท่านพูดภาษาเขมรทั้งหมดเลย ผมก็เอาไปปัดแต่ในเลขว่าวนั้นก็จะมีหนึ่งศูนย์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 แล้วก็แปดสาม ผมก็เลยจับคร่าวๆมากับเลขถนนเลขถนนก็หนึ่งเก้าสามศูนย์หนึ่งออกพาเมื่อคืนทั้งสี่ตัว
แปดสาม ครับ
บางบางคนเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่ทัศน์ไม่ออกก็คือเลขเลขลาวหลวงปู่บอกให้เลขไทยแต่ไปลาวคือเราเอาทั้งหมดเลย
ครับ
ครับทั้งลาวทั้งไทยเลย
เลขนี้จะอยู่ในคลิปของเอสนะครับ YouTube เอส
ครับ
ออก ออกคลิปตั้งแต่ต้นงวดเลยครับออกทุก
น่าจะวันที่สองพี่น่าจะออกวันที่สองครับ
น่าจะวันที่สองออกคลิปวันที่สองนะครับ
ครับพอหวยออกวันที่หนึ่งแล้วก็พี่มาวันที่สองก็เย็นนั้นก็ ทำไมวันที่สองวันที่สามช่วงนั้นพอดี
ไปดูในคลิป
ครับ
ออกเลขพิทัศน์ตรงงวดเลยครับ
ครับที่ผมโชว์เลขถนน
ครับ
สามเอหนึ่งเก้ากับสามศูนย์หนึ่งรหัสนำโชคเลขถนนหลวงปู่สวงจะจะมีป้ายสีแดงอย่างชัดเจน
มีรูปหลวงปู่ด้วย
ครับมีรูปหลวงปู่ด้วยพอดีผมไม่ได้เอามา
ย้ำว่า เลขนี้จะไม่มีเอาของคนอื่นมาแน่นอนครับต้นฉบับอยู่นี่นะครับไม่มีเอาเลขขามาก็
ครับ ครับ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ครับแล้วก็ศูนย์แปดสามผมก็เอาเลขใน
ครับ
หาเอในตัวว่าวของหลวงปู่ แล้วผมก็จะเพิ่มอีกสองตัวขออนุญาตเพิ่มเนาะแต่ผมวงกลมให้แล้วแหละ เอาที่เราชอบ เอฟ ซี ให้เป็นแนวทาง ฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคปกติออก เจ็ดสี่หนึ่งหรือสี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่ง ผมไม่เอา ไม่เอาจะเอาเลขที่เห็น
ครับ
เห็นในป้ายตรงนี้ หนึ่งชุดก็คือแปดห้าอันนี้ผมเขียนเมื่อวันที่สี่เขียนลงในนี้แปดห้า แต่หัวหน้ายังไม่ได้ออก YouTube ผมก็เขียนไว้เลย ที่ส่งให้คนอื่นก็ สามตัวนี้ แต่ตรงนี้เมื่อคืนผมก็เลยเขียนแบบนี้ อันนี้โชว์เลยนะพี่
ครับ
อายุคนแก่ สามศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปดสาม ห้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าสาม
อันนี้โค้งสุดท้ายใช่ไหมพี่
ครับโค้งสุดท้ายเฉพาะตัวนี้ แปดเก้าเอเจ็ดเก้าสามกับห้าแปดแปดห้า
แต่ว่าเลขก็มีประมาณนี้นะครับก็คือว่าเราดู
ครับ
อันนี้ก็เราปล่อยต่องวดแล้วแต่ว่าเอามาโชว์อีกโค้งสุดท้ายเหมือนกันเลข
ครับต่อแล้ว ครับ แต่แต่เลขแปดห้านี้ผมเขียนเมื่อวันที่สี่
วันที่สี่
ครับ
ครับ
จะไม่ออกก็ จะไม่ออก YouTube จะยังไงแต่หลวงปู่ให้เห็นแล้วก็ต้องเขียนเลย
แล้ววงกลมนี่คือ
อันนี้อายุคนแก่ อ๋ออันนี้พี่ทัด
พี่ทัดวงกลมไว้เลยพี่ทัดจัดให้
ครับ ข้างหลังศูนย์แปดสาม เคยฝันเห็นว่าวอีกครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งที่สองว่าวครั้งแรกออกเคยออกศูนย์ศูนย์ แต่ผมไม่เขียน ครับก็คือเอาแค่นี้มาถ้าเราเขียนมันเยอะเนาะพี่รู้ซื้อเยอะแยะ
ครับเยอะ
ครับแล้วก็เมื่อคืน อันนี้ฝันวันที่สี่ห้าแปดก็เห็นป้ายตรงนี้
อ๋อ
ครับแต่เมื่อคืนฝันเห็นขุมทรัพย์พญานาคใส่ชุดสีฟ้ายัด ยัดใน
ยัดในเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็มีหัวจุกปัดไปทางซ้าย
ผม
อันนี้ก็โอเคขุมทรัพย์แต่งตัวถูกต้องที่หลวงปู่บอกว่า คนถอดรูปให้แต่งตัวใส่ชุดสีฟ้า เปียเอาไอ เปียเอาเขาเรียกภาษาเขมรเขาเรียกอะไรเนาะสีฟ้า เอาคิวคิวภาษาเขมรจะเรียกคิวคิวก็คือเขียวแต่คิวฟ้าเหมือนกัน
เขียวเนาะ
ภาษาเขมร
ครับ
ออยหมวดเพลิงให้มาก่อไฟให้หลวงปู่ ผมก็เลยเตรียมฟืนให้หลวงปู่เป็นต้นลำดวนอย่างดี
อืม
หมายมงคล ก็เลยทำตามหลวงปู่หมดแล้วทีนี้ก็ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่ก็ให้ เอฟ ซี จัดไปอันนี้อายุคนแก่ อันนี้ผมผมขอไม่เล่าเนาะกลัวเลขไม่เข้ามันจะ ยังไงล่ะ เจ็ดเก้าสามหรือหนึ่งเก้าสาม
ครับ
ครับ
เอาประมาณ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
เอฟ ซี
ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงเฮงปังปังรวยๆกับพี่ทัดนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทัดมีอะไรจะฝาก เอฟ ซีให้พรเอฟ
ครับอันนี้ก็
ซี นะครับ
ก็ก็คือคำสุดท้ายที่ผมเคยพูดผมให้เป็นแนวทาง เลขมีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูกก็ขอให้ พี่ชอบตัวไหนก็ ซื้อตัวนั้นแต่ผมงวดนี้ผมขอ บอกกับหลวงปู่แล้วก็บอกกับ เอฟ ซี ผมชอบ ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสาม แต่ถ้าผิดถูกยังไงผมก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วย